ยกระดับดราม่าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับคุณผู้ชมกรณีของชุดพิธีการที่นักกีฬาไทยจะใส่ร่วมงานโอลิมปิกปีนี้ปรากฏว่าเนื่องจากวันนี้เมื่อช่วงสายๆครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมีการแถลงช่วงหนึ่งบอกว่าก็ที่ชุดมันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะปอป้อไปบอกให้แก้เอายาวๆเลยแขนน่ะเอาตัวใหญ่ๆเลยเอาหลวมๆเลยปอป้อเป็นคนทำ อุ้ย และมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชม คุณเจริญนั่งอยู่ฝั่งซ้ายบอกจะเอาเหรอชุดมองโกเลียชุดเกาหลีใต้ชุดเฮติอะลิเก งิ้ว
คุณเจริญวัฒนศิลป์
จะเอาอย่างนี้เข้าปารีสได้เหรอที่ชอบกันนักกันหนาเนี่ย โอ้โห กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยคุณผู้ชมฮะ เอาอย่างนี้ไล่เลียงตั้งแต่ต้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับเป็นการแถลงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานำโดยพลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยท่านทางซ้ายที่วันนี้ก็มีบทบาทในการแถลงข่าวก็คือศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกและรวมถึงตัวคณะกรรมการก็ร่วมในการตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงประเด็นดราม่าในครั้งนี้คงไม่ต้องย้อนนะครับคุณผู้ชมครับชุดที่ปอป้อใส่ชุดที่ใช้ในการร่วมพิธีการคือตอนนี้ต้องใช้คำนี้กว้างๆก่อนว่าเป็นชุดร่วมพิธีการเพราะ คุณผู้ชม ยังไม่ชัดนะครับอาจจะใส่ร่วมพิธีเปิดก็ได้นะตูนอาจจะใส่
จะไปตัดสินใจกันอีกทีนึงค่ะ
ให้ทางนู้นเลยฮะโยนไปที่คุณธนาเลยฝั่งหัวหน้าคณะนักกีฬารวมถึงนักกีฬาที่อยู่ที่นู่นเนี่ยตัดสินใจกันอีกทีว่าจะเอาชุดไหนดังนั้นใช้คำกว้างๆว่าเป็นชุดพิธีการอันนี้ข้อแรกเลยนะของการแถลงเลย
หัวหน้านักกีฬา
เป็นสาระสำคัญยังไม่สรุปว่าชุดนี้จะใช้ยังไงจะใช้ในพิธีเปิดหรือไม่ แต่พูดถึงชุดนี้ พลเอกวิทย์บอกอย่างนี้ครับ ขอบคุณทุกความเห็น น้อมรับฟัง ขออภัยที่ทำให้เข้าใจผิดรวมถึงขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น โยนมาเลยโยนมาที่ผมนี่พลเอกวิทย์บอกโยนมาที่ผม ผมรับไว้เองทั้งหมดเพราะอะไร เพราะคณะกรรมการโอลิมปิกนี่แหละเป็นการเลือกผ้าเองเลย คณะกรรมการที่ท่านเห็นเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ย3ท่านร่วมกันเนี่ยก็ร่วมกันเลือกผ้าขึ้นมา ทีนี้เวลาออกแบบตัดเย็บเนี่ยก็ให้ทางทรงสมัยร่วมในการตัดเย็บร่วมในการออกแบบ แต่สุดท้ายก็ยอมรับมันก็เป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการโอลิมปิกทั้งหมดเลย ไม่มีหน่วยงานไหนหน่วยงานอื่น มาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลย คือพูดตรงๆภาษาบ้านๆไม่มีดีไซเนอร์ไม่มีอะไรหรอก เรานี่แหละ ทำกันเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยทำกัน พลเอกวิชญ์บอกว่าก็ใช้วิธีอย่างนี้ก็ตั้งขึ้นมาว่าคือมันเป็นนโยบายหลักเลยว่าเราควรจะแสดงอัตลักษณ์ไทยในงานนี้ งานอย่างเงี้ย4 ปีมีครั้งนะ
แล้วนี่ท่านวิทย์ท่านพูดเลยบอกว่านี่ไปถึงปารีสเมืองแฟชั่นเราตั้งใจว่าเราจะต้องไปโชว์อัตลักษณ์ของผ้าไทยเต็มที่
คือเราไม่เคยมีการแสดงอัตลักษณ์ของคนไทยของวัฒนธรรมไทยผ่านการแต่งตัวไง เพราะฉะนั้นเราจะใช้โอกาสนี้แหละ
เพราะปกติปีอื่นๆเป็น blazer
ใช่ปีนี้ก็เลยจะเอาจัดเต็มเลยโชว์อัตลักษณ์ไทยอันนี้คือนโยบายหลักเลยนะที่คณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยคิดแล้วก็ตั้งขึ้นมา เราต้องโชว์อัตลักษณ์ไทยผ่านเสื้อผ้าของเรา ก็คิดว่าชุดนี้เหมาะ พิธีเปิด แต่ปรากฏว่าอ้าวเขาแจ้งมาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงต้องขึ้นเรืออากาศก็เริ่มร้อน ดังนั้น ท่านธนาก็เอ่ยไปถึงท่านธนาก็คือหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย บอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนชุดหรือเปล่าอาจจะพิจารณาไปใช้แจ็คเก็ตสีน้ำเงินลายบ้านเชียงของแกรนด์สปอร์ตงั้นเอาเป็นว่าการทำงานของคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยเราทำไปให้แล้วคือชุดนั้น ใช้ไม่ใช้แล้วแต่ท่านธนาเลย เอาเลยแต่ขอไว้อย่างเดียวสรุปว่าวันที่ 28 กรกฎาคมจะมีการกำหนดว่าชุดจะเป็นสีเหลืองเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่กำหนดไว้เท่านั้นนอกนั้นฝั่งนู้นเลยที่ปารีสเลยไปกันแล้วนี่ไปจัดการกันเอง นักข่าวก็ต้องถามเอ๊ะแล้วประเด็นนี้มันดราม่าขึ้นมาคนก็วิจารณ์กันเยอะเลยนะชุดของปอป้อเนี่ย พลเอกวิชญ์ท่านอธิบายว่าในส่วนตรงนี้ มันเป็นเรื่องของชุดพระราชทาน คือบางคนเขามีไซส์อยู่แล้วกับทางทรงสมัยคือทรงสมัยเขาตัดสูทให้นักกีฬาอยู่แล้วแต่ละคนมีไซส์อยู่แล้วไม่ต้องไปวัดตัวก็เอาไซส์ที่เคยใช้กับทางทรงสมัย ปอป้อเนี่ยแหละ ปอป้อเนี่ย เป็นคนไปบอกช่างที่ทรงสมัยว่าเอาแขนให้มันยาวๆเอาตัวเนี่ยให้มันยาวๆแล้วขอตัวให้หลวมๆด้วย มันไม่เป็นไปตามรูปแบบมาตรฐานการตัดเย็บของทรงสมัยเลย ปอป้อนี่แหละเป็นคนไปบอกช่างทรงสมัยให้ทำแบบนี้นักข่าวย้ำนะ ท่านฮะ ปอป้อ request เองเลยเหรอฮะด้วยปอป้อพลเอกวิชญ์บอก
ค่ะ
ใช่ก็ช่างทรงสมัยเขาบอกผมแบบเนี้ย
ทรงสมัยผมถามว่าทรงสมัย คุณตัดชุด พระราชทานเนี่ย มันต้องตัดชุดแบบไหน ถึงจะดูดี มันต้องเข้ารูป ถูกต้องไหม นะ แต่ปอป้อเขาบอกให้ยาว แขนยาว ตัวยาวตัวหลวมอะไรต่าง ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เขาทางช่างที่ทางทรงสมัยเขาบอกเลย แต่ ทางปอป้อทาง คนที่ นักกีฬาคนนี้ ก็ไปบอกเขาอย่างนี้ให้ตัดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ออกมาอย่างนี้ที่เห็นคนที่ใส่สวยก็มีนะอย่างเช่น น้องเทนนิส กีฬาเทควันโด ก็ออกมาดูดี ผมเอาพูดตรงๆเลยนะให้นโยบายท่านไป นะกับคุณธนาชัยประสิทธิ์ว่าเราควรแสดงอัตลักษณ์ไทยเพราะเป็นงานสำคัญพอสมควรเป็นงานกีฬาโลกที่4 ปีมีครั้งหนึ่งท่านก็ไปพิจารณาเป็นรูปแบบลักษณะที่ออกมาก็คือชุดพระราชทานและเห็นชอบกัน ทุกคนรวมทั้งสีต่างๆที่เราเลือกกันทุกคนเห็นชอบผมคิดว่า เราควรจะใส่ในวันพิธีเปิดแต่การพิธีเปิดวันนี้คราวนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยการขึ้นเรือขึ้นอะไรต่าง และอากาศที่นั่นมันก็เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นคุณธนาก็เลยบอกว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนชุด อาจจะใช้ชุดที่ให้ดูที่ด้านหลังคือชุดแจ็คเก็ตนะฮะ2 ชุดเนี่ยที่เนี่ย3 ชุดเนี่ย นะ
ผู้ชมคือวันนี้มีการแสดงแบบด้วยนะ ไหนๆลองดูซิแบบจาก
แต่ละท่านนะคะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิก
แต่ละท่านอ่ะที่เอามาใส่ให้ดูอ่ะ
นี
อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตเนาะแล้วก็มีชุดเน่
่
ชุดที่เข้ารูปละ
ค่ะ
ตัดเย็บนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมเน่แบบที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้เข้ารูปอย่างนี้นี่ชุดพระราชทานนี่ เราเลือกผ้าเองกันเลยนะคณะกรรมการโอลิมปิกเราแนะนำการออกแบบกันเองนี่ชุดมันต้องเข้ารูปอย่างนี้ ทำไมไปเนี่ยปอป้อเนี่ยเป็นคนไปจัดการเนี่ยนะคนใส่สวยอย่างเทนนิสนี่เทนนิสมีไหมมีรูปเทนนิสไหม
น้องเทนนิสพานิพักษ์อะค่ะนักกีฬาเทควันโด
เทนนิสเขาใส่ก็สวยนะสวยนี่เห็นไหมเทนนิสใส่ก็เข้ารูปสวย ปอป้อไม่แก้แบบอะ ปอป้อน้องต้องตอบนะเรื่องนี้ อยากให้น้องตอบ จริงหรือเปล่าเมื่อวานเขาก็โยนปอป้อบอกว่าปอป้อไปขอรูปมาโพสอะ ใช่ป่ะ หัวหน้าธนาบอกปอป้ออ่ะเอาไปขอรูปมาโพสเป็นเรื่อง โหยโยนปอป้อ
เทนนิสใส่ยาวไหมคะ น้องเทนนิสใส่อะท่านผู้ชมว่ายาวไหม
ก็ดูขาสั้นๆนะ
ก็ดูยาวนะคะ
ยังไง
ยาวไหมคะ หรือพอดี
นั่นสิฮะทีนี้เขาไปวิจารณ์นักข่าวจำเป็นต้องถามเนาะเรื่องนี้เอาโบ๊ทก็ไปใส่กับเขาด้วย
ไหนไหนโบ๊ทดูหน่อย
โบ๊ทอ๋อโบ๊ท เดี๋ยวโบ๊ท
ของโบ๊ทแน่นนะ
แน่นโบ๊ท
ใส่ แน่น
อย่าไปแก้ให้ใหญ่ขึ้นนะคืออย่างนี้โซเชียลเขาก็วิจารณ์บอกว่าเอ๊ะชุดนี้มันไปละไม้คล้ายกับชุดพลเอกประวิตรด้วยเนาะสีเสืออะไรอย่างนี้เนาะโอ้โหพอไปถามพลเอกวิชญ์ปุ๊บท่านบอกว่า เอ๊ะ คือมันโซเชียลไปเปรียบเทียบอย่างนี้ไม่ได้นะพลเอกประวิตรท่านไม่ได้ใส่คนเดียวใส่กันเยอะแยะนายกก็ใส่นะคนอื่นก็ใส่อ่ะไหนฟังพลเอกวิชญ์สิ
ให้พลเอกประวิตรท่านใส่
ครับ
แต่ชุดเดียวคนอื่นก็มีใส่เยอะแยะไป แล้วไม่ใช่แบบต้องแบบบางคน เหมือนกับพลเอกประวิตรไม่ใช่เหมือนกับศรีสุวรรณไม่ใช่เหมือน ท่านนายกยังใส่ เมื่อวานท่านก็ใส่สีเหลือง ท่านก็ใส่แล้วก็ให้สัมภาษณ์ท่านก็ยังบอกเลยว่าโอเค ต่างคนต่างคิดมันก็แล้วแต่มันก็คิดกันยังไง
ท่านกังวลใจตรงไหนไหมฮะหรือว่ามันเหมือนชาวเน็ตก็ไปแซะท่านอะไรอย่างเงี้ยว่าคล้ายๆเลยอะไร
ไม่กังวลหรอกไม่กังวล ไม่จำเป็นคือผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ผมว่ามันไปคิดกันลักษณะ
อืม ครับ
การที่ออกมาในภาพลบมากกว่า
อืม
ทำไมไม่คิดภาพบวก
ครับ
ในสิ่งที่เราทำบ้างต้องรับฟังทุกกระแส
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะแก้ไขยังไงให้มันดีที่สุดที่จะทำได้
ทีนี้กลายเป็นว่าคุณผู้ชมครับ มันเหมือนจะจบละ แต่กลายเป็นช่วงท้ายของการแถลงศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกบอกว่าในฐานะนักกีฬาทีมชาติเก่าเนาะอาจารย์เจริญก็เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติ คือขอพูดกรณีที่ชมกันจังเลยอะชุดของต่างชาติอะ ชุดมองโกเลียเนี่ยชมกันจังเลยไหนๆชุดมองโกเลีย ชุดเกาหลีนี่มองโกเลียนี่มองโกเลียใช่ไหม เนี่ยชมกันจังเลยเนี่ย
ใช่
แล้วชุดเกาหลีใต้เนี่ย ก็ไปชมกันใหญ่เลยเนี่ยชุดเกาหลีใต้อะไรสวยเนี่ย เฮติเนี่ย คืออาจารย์เจริญนี่พูด3ประเทศหลักเลยเฮติเนี่ยชมสวย นี่มันลิเก งิ้ว จะใส่อย่างนี้เข้าปารีสหรอ เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเหมือนคงมีการพูดถึงแล้วประเด็นนี้ท่านขอแก้คำนะฮะ อ่ะลองดูบรรยากาศช่วงนี้
เนี่ยวันนี้ที่ผมใส่ชุดเนี่ยนะฮะอีกชุดหนึ่งแล้วนั่นอีกชุดหนึ่ง ครับลองไป เปรียบเทียบดูกับของที่ชมนะชมหนามองโกเลีย ชมนะชมหนาของเกาหลีชมนะชมหนาของ เฮติ ขอโทษนะครับ เหมือนงิ้วกับกีฬา กับลิเกนะครับถ้าดูไปดีๆแล้วจะเอาชุดลิเกเข้าไปเหรอที่ปารีสคงไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อเราฟัง เสียงของประชาชนเราเสียงของสื่อมวลชนอะไรต่างๆแล้วเราก็พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้ถูกต้องกับกาลเทศะ อันนี้ผมต้องเรียนเพิ่มเติมนะผมกำลังคิดอยู่ในใจตรงกันเลยแต่ละชาติเนี่ยเขามีวัฒนธรรมของเขามองโกเลียเนี่ยอันนี้มันชุดวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขานะผมหรือใครไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าของเขาเป็นงิ้วหรือเป็นลิเกหรืออะไรไม่ใช่แต่ที่ผมพูดเรื่องงิ้วลิเกเนี่ยผมเพียงแต่ยกตัวอย่างไปนี่เท่านี้เรื่องของเครื่องแต่งกายหรืออะไรเนี่ยมันอยู่ที่สมัยอยู่ที่ยุคแล้วก็อยู่ที่มุมมองของคนนะถ้าวันที่เปิดจะเห็นเลยนะมันจะเราเห็นมากกว่านี้ประเทศในแอฟริกาเนี่ยจะแต่งกายแบบที่ประหลาดประหลาดที่สุดเลยฮะแต่เขาสวยของเขาเราจะมาบอกเขาไม่สวยหรือลิเกหรืองิ้วเราคงไม่ได้
ครับคือช่วงท้ายก็เลยขอแก้คำที่ใช้ในช่วงต้น แล้วก็พูดไปถึงว่าคือแต่ละประเทศการแต่งกายก็อยู่ที่ยุคอยู่ที่สมัยอยู่ที่มุมมอง เอาจบการแถลงเหอะ คือก็นะฮะสรุปอย่างนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าทางฝั่งนู้นอะที่อยู่ที่ปารีสอะนำโดยอาจารย์ธนา หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยจะเอาชุดไหนเป็นชุดเปิดโอลิมปิกศุกร์หน้าแล้วครับเดี๋ยวก็รู้กันโอ้สวยสวยครับสวย
ค่ะ